ไทยออยล์เป็นตัวที่มีทั้งบวกเรื่องงบ แล้วก็เรื่องบวกของของเอ่อการได้เคลมเงินประกันเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ที่งบก่อนกำไรไตรมาสที่หนึ่งกำไรรายงาน สามจุดห้า พันล้านนะครับ ถ้าดูจาก Bloomberg Consensus แล้วกัน มันสูงกว่า Bloomberg Consensus คาดประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าสูงกว่าคาดเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยบวกนะฮะถ้าเทียบกับประมาณการเราก็คือใกล้เคียงคาดนะครับ ตัวของกำไรที่ออกมาเนี่ย ถ้าไปดูในส่วนของกำไรปกติเนี่ยทรงตัวได้ Q on Q นะก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับตัว Q on Q ได้ Stock Gain นะครับ แล้วก็ได้ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่ลดลงเนี่ย ช่วยชดเชยค่าการกลั่นที่ลดลงได้นะครับ ในส่วนของไตรมาสสอง จะดีขึ้นนะครับในในเชิงของ Operation นะไม่ไม่นับเรื่องสต็อกนะครับ เพราะสต็อกเนี่ยมันมันฉุดทั้งกลุ่มอยู่แล้วนะถ้า Operation ในค่าการกลั่นไตรมาสสองของไทยออยล์เนี่ยจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวของความต้องการใช้ไม่ว่าจะเป็นจากจีนยุโรป แล้วก็ตัว ยู เอส Driving Season ที่เริ่มเข้ามาประมาณเดือนห้าเดือนต้นไปเนี่ยก็ช่วยหนุนให้ spread ฟื้นตัวนะครับ แล้วก็ปิโตรเคมีเองที่ spread เริ่มฟื้นกันเนี่ยทำให้ตอนไตรมาสหนึ่งที่คนสวิตช์จากการผลิตแนฟท่ามาผลิตแก๊สโซลีนเยอะๆแล้วกดดัน spread แก๊สโซลีนเนี่ย ภาพนี้มันดีขึ้นในไตรมาสที่สองแล้วนะครับก็พูดง่ายๆคือ supply แก๊สโซลีนไม่ได้ล้นเท่าไตรมาสหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็เลยหนุนให้ค่าการกลั่นไตรมาสสองเนี่ยฟื้นขึ้นได้นะครับ แล้วก็ความพิเศษอย่างหนึ่งของไทยออยล์ที่มีมากกว่าคนอื่นก็คือเขาไปเคลมเงินประกัน
ครับ
นะครับของโครงการ CFP เพิ่มเติมได้อีก สองจุดเจ็ด พันล้านนะฮะก้อนนี้เกือบจะเท่าๆกับ Stock Loss เลย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับรู้เข้ามาในงบกำไรขาดทุนนะครับ แต่เงินสดเนี่ยมันเข้ามาจริง แล้วมันช่วยชดเชย
อืม
Stock Loss ไปได้ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ทำให้เขาเด่นกว่ากลุ่มในไตรมาสที่สองนะครับ เรามีการปรับประมาณการ สองพันยี่สิบห้า นะเพื่อสะท้อน Stock Loss ที่จะเกิดขึ้นในไตรมาสที่สองไปแล้ว หลังปรับกำไรของปี สองพันยี่สิบห้า ยังฟื้นได้ year on year อยู่นะครับ แล้วก็ปันผลนี่ก็ยังจ่ายได้อยู่ในระดับสูง หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะนอกจากนี้ยังมี upside ถ้าเกิดไปยึดเงินส่วนที่เหลือได้อีกพันกว่าล้านนะครับ แล้วก็ชนะข้อพิพาทโครงการในอนาคตนี่ก็จะเป็น upside เพิ่มเติม ในเรื่องคงคำแนะนำ buy นะต่อไทยออยล์ที่ target price สามสิบสามบาทครับ
อ่ะนะครับนี่คือไทยออยล์นะครับงบก็ดีเกินคาดนะครับแต่ว่า คิว สอง เนี่ยคุณอังมีข้อกังวลนิดนึงในเรื่องของ Stock Loss แต่ถ้าสถานการณ์ในเรื่อง Trade War มันคลี่คลายแล้วน้ำมันมันเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยไอ้ความกังวลในเรื่อง Stock Loss ตรงนี้มันมันจะค่อยๆลดลงไหมครับคุณอังครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับพี่อาทิตย์ คือถ้าตัวของเอ่อความกังวลของสงครามการค้าเนี่ยมันไม่ได้กดดันหนักเท่า แล้วก็ สมมุติถ้าเกิดมีเซอร์ไพรส์อีกว่าปลายเดือนนี้ โอเปก แผน นะครับการผลิตช่วยช่วยเอ่อลด
อืม
supply ลงไปซึ่งซึ่งโอกาสอาจจะน้อยจากจากตอนต้นเดือนที่มันมีประชุมย่อยไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมันมีเซอร์ไพรส์ตรงนั้นขึ้นมาเนี่ยก็จะมีแรงหนุนเพิ่มได้อีกทำให้ Stock Loss อาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่เราคาดไว้เดิมนะครับ Performance คือด้วยที่เราปรับสะท้อน Stock Loss คือสะท้อนแบบ Conservative ไปแล้วก็ยังฟื้น Year on Year ถ้า Stock Loss น้อยกว่าคาดก็การฟื้นก็จะดีขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็เลยเป็นตัวหนุนได้ครับ